ปูนมัสการครับปูครับ
เจริญพรโยม พากันมาจากทางใดน้อนี่
นี่แหละครับ ปูมาบ่ไกลดอกครับนี่
อืม อืม
<laughs> อย่างลัดธงมานี่ครับ
อืมดีอยู่บ่ไกลมันไกลกัน
ครับ
สิมาหากันยามใดก็ได้ตัวสัตว์
แม่นจ้ะปู่
เว้นแต่สิบ่มาเนาะโยม
ค่ะ
บ่มาบ่ได้แล้ว ปูมารอบที่แล้ว
อืม
ปูกับบ่ทันได้ให้แนวดีไปอยู่ครับ
อืม
รอบนี้รอบที่ใดที่มา
รอบที่แรกเลยค่ะ
ที่มานี่ไหมรอบสามบ่
โอ้ที่เอามารอบสามเมื่อวานกับมาปู่ไปขนฟืน
รอบสาม รอบสามรอบสี่
ค่ะ
นะครับรอบสามรอบสี่
อืม
แต่ว่ายังบ่ทันใด ปูบ่ทันได้ฝันจ้าเถื่อที่ครับปูเป็นยังไง
บ่ฝันจ้าเสียพยายามฝันอยู่ก็บ่ฝันโยมเจ้าเป็นนี่พยายามฝันอยู่เฮ็ดสมาธิก็เฮ็ดเฮ็ดสมาธิก็เฮ็ดแล้วก็จมแล้วก็บ่นให้เพิ่นพร้อมย่างเด้อๆก็ย่างไปอยู่ผู้เดียวว่าเป็นหยังคือบ่มาบอก
โอ้ พยายามฝัน
แหน่ที่ตนชาวบ้านเพิ่นสิได้หมดทุกข์หมดยากว่าซั่นในความคิดเจ้าของก็เลยเว้าไปผู้เดียวเนาะ
ครับ
แนวอยู่ผู้เดียว ปฏิบัติธรรมอยู่ผู้เดียวก็เลยว่า15ค่ำกับจมนี่เพราะว่าปู่บุญเพิ่นไปเอา นั่งหม่องที่พลเคยถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นไปเอา เพิ่นว่ามื้อนี้ผมบ่อยู่นำเด้อผมสิไปเอาหม่องภูมิทั้งบ้านผมพุ่นละเอาซั่นที่พลเขาถือรางวัลที่หนึ่ง12 ล้านว่าซั่น เพิ่นก็ไปเอา
ครับ
อาตมาก็อยู่ผู้เนี่ยอาตมาก็เลยจมให้เพิ่น เป็นหยังคืออยู่ซื่อเฉยๆคือมึงบอกนั่นบอกนี่แหน่ บ่ได้ตนชาวบ้านบ่ แบบนี้ว่าซั่นอาตมาก็ว่าส่ำนั้นก็จมให้จมให้เพิ่นจมไปนำทางอยู่เพื่อเด็กๆย่างจงกรมไปได้ย่างวนไปวน
จมปาก ครับ
จมปากจมคอติ
มาก็ จม มาบอกในเป็นหยังว่าซั่นดอกแต่เก่าก็คือมาบอกปั๊บโลด
หัวเขา
มาบอกคือยังงวด90น่ะ
ครับ
เพิ่นมาปฏิไอ้เพิ่นมาสวดถอดถอนกับ90อาตมาก็บอก ซุ่มอยู่นี่90หั่ง มันเป็นน้ำดวงกับไปจากว่าคุณโยมกับบ่พากันมาสัมภาษณ์เลย แต่ลืมพากันลืมไปเลยมันเป็นออก90นี่หลีก็ได้แต่ตัวเดียวอีหลี สวดถอดถอนอาจารย์ที่เพิ่นเป็น
อืม
ไอ้เจ้าสำนักมาเพิ่นเป็นไอ้อีหยังอะที่ว่าเป็นใหญ่เป็นโตอยู่อะ
เจ้า ร่องเจ้าคณะอำเภอ
รองเจ้าคณะเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าได้90อาจารย์ได้ตัวเดียวกับผม แล้วเพิ่นถือไอ้เทียนออกมาเทียนก็เป็น90มื้อนั้น
อ๋อที่เพิ่นมาทำพิธีอยู่นี่บ่ครับ
แล้วก็มาออก90มาทำพิธีมาเปิด ดวงถอดถอนเพิ่นว่าสิปลูกสร้างกุฏิให้อาตมาอยู่นะ
ครับ ครับอ๋อ
เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวนี้ตัวเดียวกันอาจารย์ดังแน่แถวนี้ว่าซั่น
ครับ
หั่งไม่ผู้มาสัมภาษณ์อาตมา เงียบไปเลยพากันไปห่วงเลขทั้งอื่นพุ่น
<laughs> หนีหนีหมด
ย่านของแสย่านอาจารย์ดังว่า 90 นี่ดังแท้นะ
เอา เอางวดนึงใจบุญ ก็บ่ได้มาบ่ครับ เจอูก็บ่ได้มาสัมภาษณ์ปู่บ่
มา บ่กะมื้อนั้นมันก็คำนะมากันกับบุญพระด้วยนะ
เพิ่นก็บ่สัมภาษณ์นะมื้อนั้น
อืม
ที่นี่ก็ว่าสิสัมภาษณ์มื้ออื่นผุนต่อค่อยมากับมื้ออื่นไปเรื่อยจังซี่นะ
อาตมาก็ยังงง
ก็เลยบ่ได้สั่ง
เพิ่นก็บอกอยู่
ครับ
เพิ่นได้เลขตัวเดียวกันกับมือเฮ็ดพิธีแล้วก็ได้ว่ามีคนเพิ่นมาห้องบอก
ครับ
90เด้องวดนี้ว่าซั่นเฮาก็เลยว่าเนาะเฮาก็มีคำตัวอย่างว่า
เว้าแค่นั้นล่ะ บ่เว้าเรื่องตอน
คือสิมีแต่90แต่คือบ่บอกตัวอื่นว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยลืมไปบัด
ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ปู่เลย
นั่นล่ะ
แต่สัมภาษณ์กันมันก็มันตรงมาทางเพิ่นมานั่งสวดถอดถอนเพิ่นก็ได้ตอนนั้นสมณะเพิ่นวนน้ำมนต์เพิ่นต้องสวดน้ำมนต์บ่ชยันโตนบ่
อ๋อ ครับ ครับ
ออกมาก็เป็นเลข 90 <coughs> เป็นผู้ถือไม้เพิ่นพร้อมแล้วก็มาเขียนไว้อยู่
โอ้ยบาดนี้
เห็นนำกันอยู่นั่นล่ะบุญ
นี่ก็ 90
คือ
พระด้วยก็เห็น
กะซั้นงวดนี้คือบ่ให้เพิ่นมาสวดอีกนะครับปู่
ทาง ก็บ่ทันในกุฏินี้เท่านั้นแล้วต้องรออีกกุฏิใหม่โยม
ว่าโอ้
ต้องรอกุฏิภาพบุญ
ครับ โอ้เฮ็ดทำเฮ็ดกุฏิหนึ่งก็ต้องทำพิธีเทื่อหนึ่งจั่งซี้บ่ครับ
ต้องผ่านพิธีหนึ่งต้องสวดต้องถอดถอนต้องย้ายแม่เท่านี้แล้วมาสวดมาถอดมาถอนออก
แล้ว ครับ ถ้าเราสิเฮ็ดกุฏิต่อไปเราก็จั่งค่อยทำพิธีอีกรอบหนึ่งจั่งซี้บ่
ทำพิธีอีกรอบหนึ่ง
ผมนึกว่าแม่น เวลาทำพิธีเพิ่นสิทำพิธีในบริเ
เอาแล้วไปเลย
บ่
บ่เฮาเอาแต่
วณอันเดียวเลยเทื่อเดียว
บ่ได้เฮ็ดยกพื้นที่
พื้นที่ที่เฮ็ดกุฏิโยมพื้นที่ที่เฮ็ดกุฏิ
อ๋อ
พอท่านได้ถมที่ถมหยังเพิ่นก็เลยเอาสวดถอดถอนแต่สถานที่อยู่อย่างเดียว
ครับ ครับ
แค่นั้นเองคุณโยม
เอ้าบ่เป็นหยังครับปู่คันบ่ทันได้ สิเฮ็ดกุฏิอีกก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเอานำปู่เนี่ยบัดนี้ของปู่งวดนี้เด้บาดนี้ครับ
บ่ฝันนี่โยมอยากฝันอยู่หั่งบ่ฝันมีแต่บัดมาอาตมาก็เลย บ่มีความที่เว้ามื้อนั้นก็มีพระมหาอาตมาอยู่3รูปมาอยู่นำกัน3รูป
ครับ
ก็เลยพอกันบ่คิดอีหยังล่ะเฮา ปลุกเสกวัตถุมงคลเถาะว่าซั่นผู้เพิ่น เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบ้านบงเพิ่นเอาวัตถุมงคลมาปลุกเสก แล้วก็มาสวด ไอ้หยังก็ต้นหยังก็เพิ่นว่าน่ะ ไอ้ธูปแห่งโชคลาภนะเพิ่นก็เลยพากันสวดมื้อนั้น
ครับ
พอสวดแล้วสวดเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วสวดแล้ววัตถุมงคลที่อาตมาปลุกเสกเพิ่นก็เลยมา จุดธูปนี่อาตมาเลยเป็นผู้จุดมึงก็น่าคือบ่ฝันแต่ว่าซั่นก็เลยจุด ก็ได้231ได้แต่พูดมาก็บ่ฝันอีกเลยธูป231 แต่อาตมานี่231อาตมาจะสิให้ญาติโยมก็ให้เล่น12
อืม
13กับ11กลับไปก็มาแค่นั้นแต่ว่าใจอาตมานี่มัก34ว่าซั่นขนาดบอกเพิ่นแล้วก็ยังว่ามัก34 บอกญาติบอกโยมมาสี่เลย12
อืม
13แล้วก็ถ้ามันคูมากก็ต้องเป็น11ว่าซั่น แต่ว่าในใจของอาตมาผันมักเลข34มันบ่มีอยู่ในหัน ผันจังไดบ่ค่อยไปมักจังซั่น
มันต้องมีที่มาที่ไปล่ะครับ ปู่จั่งค่อยมักเนาะ
จักอีหยังเป็นแรงดลใจบุมักแต่สิเล่นรัฐบาลหรือว่าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาสิเล่น334บ่นิยมบ่ได้ไปเล่นตัวอื่นเด้
334ครับผมนั่นล่ะเขียนเลย 334
แค่นั้นเองโยมที่ได้มาบ่ได้เกี่ยวนิมิตก็บ่ได้อิหยังเลยพยายามเพ่งกสิณปานใดก็บ่มีมา
ถึกแล้ว ครับ
บ่ให้เห็นเลย แตะเก่าเพิ่นมาปลุกพุ่นดิ ปู่เพิ่นมาปลุกเลย
บ่อนปู่เพิ่นไปพักผ่อนบ่ครับ
จังว่าแตะเก่าเพิ่นมาปลุกแล้วก็สะกิดพร้อมแล้วก็สิเว้าอยู่คำเดียว เพิ่นเว้ายามใดบ่เคยเปลี่ยนเลยแต่อาตหรืออาตมาไปขอร้องเพิ่นบ่ซั่นนี่ คือเพิ่นท่านได้ถึงเวลามาบอกบ่ซั่น อาตมาก็คิดไปจังซั่นโอ้แต่เพิ่นบ่ทันได้ถึงเวลาเฮาก็บ่ต้อง นั่นล่ะ
บ่ไปเร่งเร้าเพิ่นบ่ครับปู่
ตื่นเช้ามายามใดก็มีแต่ถามพระบุญผู้เพิ่นอยู่นำนี่ ก็มีแต่บอกว่าบ่ฝันเห็นหยังดอกอาจารย์ เฮาพากันนอนซื่อๆว่าซั่นพระบุญว่า นอนแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเฮ็ดสมาธิแล้วก็แล้ว ที่พุ่นเลยได้ไปเอาพุ่นล่ะ หวยทั้งอื่น มื้อคืนเพิ่นเอาอยู่นี่ตัวใดตัวใดบ่อาตมาก็บ่ฮู้ ให้ญาติโยมสัมภาษณ์เพิ่นเอา อาตมาบ่ได้ฮู้เพิ่นบอกเพิ่นได้อยู่ซั่น
ครับ มานี่ครับ ที่บ้านนี้ปูเน้น334นะปูเนาะ
มัก อย่าว่าเน้นผมมักโยมบ่ว่าหวยมักมัก
มักนะครับมักเอามักซะ
นี่ ว่ามักซะ
เรียกว่ามัก
มัก
นะครับบ่แม่นเน้นแต่ว่ากะ
บ่แม่นเน้นว่ามักตัวนี้
ชอบ
ไม่ว่าจะมักหรือเน้น
เลขธูปบ่
วงคือเก่า
คุณโยมลองมึงดูเลขธูปบ่มีตัวนี้พร้อมบ่มีเลข4พร้อมแต่อาตมาก็ว่ามักตัวนี้
ครับ
คุณโยมก็คิดเบิ่งเอา
ปูคิดมักเนาะครับปูเนาะ
คิดมักแค่นั้น
ปูคิดมักตัวเลข34สั่นครับบ่แม่น43นี่ครับปูคิดมัก34ขัน3ตัวนี่คิดมัก334ว่าซั่นครับ แต่ว่า231นี่ปู จมปากจมคอบอกปุ้มเพิ่นมาในฝันแน่เพิ่นก็บ่มาปูก็เลย
บ่มา
มื้อนั้นที่
ธูปมงคลก็เลยจุดขึ้นซะดอก
ทำวัตถุมงคลที่วิธีเขาเอิ้นหยังล่ะครับปู
ปลุกเสก เป็นวันพฤหัสมั่งมื้อนั้น
เอิ้นหยังเนาะ
ที่อาตมาพากันปลุกเสก แม่นบ่
ครับ เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะผมก็จำบ่ได้
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษกนั่นแหละพิธีพุทธาภิเษกเจริญพุทธมนต์
ครับ พิธีพุท
สามองค์ว่าซั่น
ธาภิเษก
ว่าซื้อเป็นมงคลว่าซั่นผู้
โอ้ย เดี๋ยวมา เอา
พระบุญเพิ่นเว้าว่าผมก็ซื้อบนบุญ แล้วผู้หนึงก็ซื้อว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ผู้หนึงก็ซื้อว่าสมโภชเพิ่นก็เลยว่าเฮามีบุญตัวน่ะ บ่ผู้หนึงเพิ่นก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนศักดิ์สิทธิ์เด้อว่าซั่นเพิ่นนี่ก็ว่าผมเป็นคนมีบุญ เอ้าผมสมโภชอาตมาสมโภชก็มีได้ที่เฉลิมฉลองเท่านั้นแหละว่าซั่น อาตมาก็ว่าซั่นเฉลิมฉลองอย่างเดียวสมโภชว่าซั่นดอก
ใช่ไหม
ม่วนอย่างเดียวถือบ่ถือก็บ่ฮู้นะม่วนอย่างเดียวว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเลยควบกำสามคนนี่พอดีว่าซั่น
เอา
บุญศักดิ์สิทธิ์สมโภชว่าซั่นคุณโยม
เห็นบ่ ยังบ่ถือ
เดี๋ยวไปแปะเอา
เห็นปะอะไร
ต้องแท็ก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็แปะแปะเอาเนาะ
เอ้ามานี่ปู่กับมีหยัง ปู่ก็ให้มาหมดแหละ
มีแต่เสียอำนวยอวยชัยให้พรญาติโยมที่แหล้วผู้ที่เบิ่งคลิป
ครับ
ของ กลุ่มนี้ ให้ห่างมีนี่ได้คิดอิหยังให้ได้สมความดังมุ่งมา่ปรารถนาได้โยมเด้อ อาตมาก็ขอเว้าสั้นๆหนึ่งไม่ให้มีความทุกข์ สองไม่ให้มีความจน บ่มีของสองอย่างนี่โยมคิดเอาเองว่าสิมีอิหยังเกิดขึ้น ไม่มีความทุกข์กับความจน บนโลกใบนี้อาตมาขอบิณฑบาต ทิ้งไว้ตรงนี้ ให้คิดเบิ่งเอาโลดโยมแค่นั้นแหละเนาะ
สาธุครับปู่ครับ
เจริญพร